เอาแล้วงานนี้เขมรวงแตก ตัวตึงกุนขแมร์อนาคตดับ ชาวเขมรสาปส่งกลับบราซิล ผิดหวังที่อาโก ไอดอลกุนขแมร์เป็นนักกีฬา แต่ชวนเล่นพนัน สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่อาโกเทเซียราไอดอลกุนขแมร์ที่ได้รับสัญชาติกัมพูชา พร้อมชื่อใหม่ เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา หลังปันใจ หนุนหลังกุนขแมร์พร้อมพลิกชีวิตสร้างค่ายสอนศิลปะการต่อสู้ ด้วยเงินจากสปอนเซอร์สูงเกิน สามสิบ ล้านบาท ในกรุงพนมเปญ ล่าสุดที่อาโกรับเป็นสปอนเซอร์ให้บริษัทพนันออนไลน์แห่งหนึ่ง พร้อมชักชวนให้ผู้อื่นมาลงทุนเล่น ทำเอาชาวกัมพูชาผิดหวังสุดๆ เพราะหลายๆคนมองว่าตัวเขาเองเป็นนักกีฬา แต่กลับมาทำตัวในลักษณะนี้ โดยแฟนมวยเขมรหลายคนไม่พอใจเป็นอย่างมากเข้าไปต่อว่ากัน โดยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่าเราผิดหวังในตัวคุณนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนรอบตัวควรช่วยเขาเรื่องเงินไม่ใช่ ให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ชวนคนเล่นพนัน บางคนก็บอกว่าผิดหวังว่ะทำไปได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ผู้คนจะถูกมอมเมาและหมดเงินกันได้ บางคนก็บอกว่าเราไม่ต้องการคนที่สนับสนุนพนันออนไลน์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราชอบกีฬานะ แต่ไม่ใช่พนันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่นะต่อไปจะเสียผู้คนที่สนับสนุนคุณ เลิกซะเถอะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า พวกเราไม่ควรสนับสนุนคนที่ทำเกี่ยวกับพนันออนไลน์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันชอบกีฬานะ แต่ฉันไม่ชอบการพนันเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า please stop do this คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าควรหยุดโปรโมทเว็บไซต์การพนันนะ หวังว่าคุณจะรีบแก้ไขและหยุดกิจกรรมนี้โดยทันที คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่เป็นเล่นพนันฟุตบอลหรือไม่ ระวังสิ่งที่คุณแสดงออกมานะ ดูเหมือนจะขัดต่อกฎหมายและความรู้สึกของผู้คนที่สนับสนุนคุณด้วย คุณอาจจะสูญเสียแฟนๆ ฉันเตือนคุณนะ หยุดซะเถอะ เดี๋ยวเราเรามาฟังความคิดเห็นจากชาวไทยกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกบอกว่าผลของการเนรคุณมวยไทย โดนยึดแชมป์ โดนจับแพ้นักมวยไทย ขาหัก และสุดท้ายต้องชวนคนมาเล่นการพนัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่ผู้นำไปยกย่องคนเนรคุณแล้วตรรกะวิบัติมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าให้มันมาเหยียบแผ่นดินไทยนะ มันจะไปทางไหนก็แล้วแต่ แต่ห้ามเข้าประเทศไทยเด็ดขาดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขามาเพื่อผลประโยชน์ และเขาจะสูบเลือดเขมรต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่คนเขมรยังคลั่งไคล้ในตัวเขาอยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คิดว่ามันจะรักเข้าข้างพวกเองจริงๆหรือ ลองไม่ให้ผลประโยชน์ดูสิ จะเกิดอะไรต่อจากนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อีกสองปีไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมต้องออกมาเคลมให้ไทยเลยว่า กุนขแมร์ มีต้นแบบมาจากมวยไทยแล้วจะลดความเกลียดชังให้หนึ่งในสิบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รับคนเนรคุณมวยไทยเป็นไอดอลช่างคิดกันได้เนาะ คุณก็รู้ว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อเงิน ปากท้องเขาสิ่งไหนอะไรวันไหนเขาก็พร้อมจะทำ ถ้าไม่มีเงินให้เขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรี๊ดสิคะกรี๊ดไปเลย ยก citizenship ให้เขาไปแล้ว บ้านเขาก็ประเทศคุณนั่นแหละค่ะ กรี๊ดสิกรี๊ดสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บราซิลเขาจะยินดีได้คืนไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นการสูญเสียมวยขอทานของชาวเขมรจริงๆ นานๆ จะมีมวยสายขอทานมาประดับวงการสักหนึ่งคน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนแรกใครอยู่ข้างเขาก็กรี๊ดกราดกันหมดเลยนี่ ตอนนี้เริ่มหมดประโยชน์ก็หาเรื่องเขี่ยทิ้ง เหมือนที่ทำกับประเทศอื่นๆ สันดานแบบนี้ศีลเสมอกันแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัดหางปล่อยวัดแล้วหนึ่ง สมน้ำหน้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะไล่ไปไหนล่ะ ก็คนประเทศเดียวกันไม่ใช่หรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชักชวนให้คนเล่นการพนันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อประชาชนและเยาวชนนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักมวยพนันออนไลน์นี่เอง เงินขาดเพราะไม่มีใครบริจาคให้นะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอดอลกุนขแมร์แต่โปรโมทเว็บพนัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนดีของพวกเธอน่ะ โปรโมทเว็บพนันแล้วเหรอจ๊ะ ตกอับแล้วเหรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเนรคุณอยู่เขมรได้ไม่นานหรอก โดนคนเขมรร่วมมือกันออกมาขับไล่ให้ออกไปจากประเทศเขมรอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีกสักวัน มันก็จะนินทาเขมรเหมือนกับเราโดนมาก่อนหน้านี้ ไอ้นี่บ้านเกิดมันเขายังไม่ต้อนรับกันเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะ คนนี้เพื่อเงินจริงๆ ถึงว่ามันอยู่เขมรได้ไม่ถึงปีหรอก เดี๋ยวมันก็หนีได้ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทีอาโก้ตัวตึงกุนขแมร์มีหน้าหงายเลย เมื่อหนุ่มเขมรดวงเฮง ได้เหรียญเงินซีเกมโจนาธาน คนแห่ประมูลราคาไปไกลมาก ถึงหลักล้านบาทแล้ว จากเหตุการณ์ที่โจนาธานเข็มดีกองหลังทีมชาติไทย ชุดรองแชมป์ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ขว้างเหรียญเงิน ที่ได้จากการแข่งขันให้แฟนบอลบนอัฒจันทร์ หลังจบเกมรอบชิงชนะเลิศ ที่แพ้ต่ออินโดนีเซีย ในการต่อเวลาพิเศษ จนกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในไทยและกัมพูชานั้น ทางด้านของทิอาโกเทเซียราก็ได้เติมเชื้อไฟอีก จึงได้กล่าวตำหนิโจนาธานว่าเขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่เคารพโลกของกีฬาเป็นอย่างมาก นักกีฬารายนี้ต้องถูกแบนจากการกระทำแบบนี้เพื่อเป็นเยี่ยงอย่าง ผมหวังว่าฝ่ายจัดซีเกมและทั่วโลกควรที่จะจัดการสำหรับการดูหมิ่นเช่นนี้ ขณะที่ล่าสุดโจนาธานเข็มดีได้ชี้แจงเรื่องที่เขาโยนเหรียญซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม และของที่ระลึกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า สวัสดีครับทุกคน ผมให้เหรียญเงินและตุ๊กตาให้กับแฟนคลับ เพราะอยากจะขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจผมเช่นเดียวกับการแข่งขันซีเกมในครั้งที่ผ่านมา และผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ให้เกียรติกับการแข่งขันและเหรียญรางวัลที่ผมได้รับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนผมตลอดเวลา ซึ่งล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ของหนุ่มชาวกัมพูชารายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองคือผู้โชคดีที่รับเหรียญเงินดังกล่าวได้ และลงรูปพร้อมกับบรรยายข้อความยังปลาบปลื้มใจว่า เหรียญเงินซีเกมโจนาธานเข็มดี นักฟุตบอลทีมไทย โยนมาให้ผมมันเป็นของผม ผมรักมันมาก ถึงเขาไม่ต้องการ แต่ผมจะไม่ยอมให้มันตกพื้น เพราะเหรียญนี้คือจิตวิญญาณของชาวกัมพูชาหลังจากประกาศตัวว่าเป็นผู้โชคดีได้ไม่นานปรากฏว่ามีคนแห่กันเข้ามาขอซื้อเหรียญดังกล่าวจากหนุ่มกัมพูชารายนี้เป็นจำนวนมากและแข่งกันให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์เสนอแนะว่าควรนำเหรียญออกมาประมูลให้เป็นเรื่องเป็นราว และนำเงินไปช่วยเหลือการกุศลด้วย เพราะเชื่อว่าราคาน่าจะพุ่งเกิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาทแน่นอน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เหรียญซีเกมมีค่าสำหรับเขมรเพราะเป็นเหรียญแรกและเหรียญเดียวของกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าขายได้นะ เดี๋ยวคงทยอยโผล่ตามมาอีกหลายเหรียญเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหรียญประเทศขอทานเก็บไว้เถอะนะ เพราะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขมรจะได้จัดอีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก็บไว้ให้ดีหาไม่ได้แล้วนะ แบบนี้น่ะ หายาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ด่าโจนาธานที่โยนเหรียญตอนนี้ขอซื้อกันใหญ่เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว่าให้เราไม่ให้เกียรติเจ้าภาพ เจ้าภาพก็ไม่ให้เกียรติเราเหมือนกันนะ เกียรติตัวเองมันยังไม่ให้เลย โกงทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปลื้มคนเก็บเหรียญแต่ไม่ปลื้มคนได้เหรียญงงมากๆ นักกีฬาที่เสียสละให้โอกาสกับคนที่ไม่เคยได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนาดเงินเขายังโยนทิ้งเกลื่อนเลยเงินเรียวไม่มีค่าประสาอะไร กับเหรียญเงิน ห้า บาทไทยยังมีค่ามากกว่าอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประมูลเสร็จเดี๋ยวก็ค้างเงินค่าเหรียญตามสเต็ป เทียโก้หน้าแหกแล้ว เขาเป็นการขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจและมีการประมูลเหรียญดังกล่าวในราคาที่สูงมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วสิ่งที่คุณทำกับประเทศไทยมันจะต่างอะไรกับสิ่งที่คุณว่ามันไม่ถูกต้อง คนเรามันจะเห็นความไม่ดีของคนอื่น แต่ความไม่ดีของตัวเองกลับมองไม่เห็นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วถ้าเราบอกว่าอย่าให้เจอคนเขมรในประเทศเรานะ เดี๋ยวพวกคุณที่หาแดกในไทย ก็เดือดร้อนกันอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าให้เจอที่ไทยนะ จะเบิร์ดกันโหลกเทียโก้สักทีหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเนรคุณครูมวยไทย ชีวิตจะวิบัติแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแบนเลยค่ะ เขมรอยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะ เพราะเจ้าภาพครั้งต่อไปคือไทยค่ะ แล้วปากเก่งให้ได้เหมือนครั้งนี้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในส่วนที่ผิดควรทำโทษครับ แต่นักมวยเปลี่ยนสัญชาติไม่ควรจะเจือกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหรียญได้มาแล้วก็เป็นเรื่องของเขา เขาจะเอาไปรองขาโต๊ะมันก็เรื่องของเขา นักมวยตกอับสิ เอาอะไรมาวิจารณ์คนอื่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันเป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า เหรียญเขาจะให้ใครก็ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ้นี่เผือกของจริงนะ ไปหาต่อยมวย แต่มาเผือกเรื่องบอลเฉยเลย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ